ป๊อกรอดปาฏิหาริย์ก้อนเนื้อเท่าลูกเทนนิสอยู่ในสมอง จากที่แดดดี้ป๊อกเคยโพสต์รูปนอนโรงพยาบาลจนทำให้แฟนๆเป็นห่วง พร้อมแล้วที่จะมาเล่าประสบการณ์ที่ต้องเข้าไปรักษาตัวครั้งนี้ในรายการ Pocky on the Run ซีซั่น 4 EP 50 โดยเริ่มต้นจากอาการปวดหัว หูอื้อ จากนั้นเริ่มมีอาการปวดท้ายทอย ปวดขมับ ปวดจนรู้สึกจะล้ม เซจนต้องหาอะไรมาประคอง จึงตัดสินใจไปโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจแบบ MRI การตรวจด้วยเครื่องสร้างภาพด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้า จึงได้พบสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง นั่นคือพบเนื้องอกในสมอง หลังจากรู้ผลคุณหมอแนะนำว่าให้ทำการรักษาให้เร็วที่สุดด้วยการผ่าตัดเปิดกระโหลก เอาก้อนเนื้อออกมา เบื้องต้นคาดว่าขนาดประมาณลูกปิงปอง 3.5 เซนติเมตร แต่แดดดี้ป๊อกรู้สึกกังวลมาก มีอาการน้ำตาคลอขึ้นมาเอง เพราะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการผ่าตัดที่มีญาติที่ผ่าตัดสมองแล้วไม่ฟื้นกลับมา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากและไม่ทันได้ตั้งตัว ในหัวป๊อกมีแต่ภาพลูกและครอบครัวลอยขึ้นมาเต็มไปหมดแล้ว หลังจากผ่าตัดเรียบร้อย ระหว่างรอผลตรวจเนื้องอก ซึ่งขนาดจริงมีขนาดใหญ่เกือบเท่าลูกเทนนิส โดยคุณหมอขอนัดประชุมครอบครัวด่วน ซึ่งเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างซีเรียสทำให้ป๊อกรู้สึกกังวลอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ยกเลิก โดยคุณหมอบอกว่าตอนแรกที่เห็นผลตรวจ ประกอบกับการที่สมองมีเลือดออกด้วย เป็นอาการของคนที่เป็นมะเร็งสมองระยะสุดท้าย ซึ่งจะมีอายุต่อได้ไม่เกินอีก 2 ปีเท่านั้น แต่เมื่อตรวจผลแล้วไม่ใช่ก้อนเนื้อร้าย ซึ่งนับว่าป๊อกโชคดีมาก ที่เป็นเนื้องอกประเภทที่อันตรายน้อยที่สุด ผลก็คือเมื่อนำเนื้องอกผ่าตัดออกมาแล้ว ก็ไม่ต้องทำการรักษาอะไรต่อ สามารถกลับไปรักษาตัวเองต่อได้